สวัสดีครับคุณผู้ชมครับโพสเจียวนะครับใน Minecraft Standard Survival ครับเรามาต่อกันเลยครับพอดีอยู่ในช่วงระหว่างการสร้างสะพานนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จดีครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมานั่งสร้างต่อใน part หน้ากันละกันนะฮะเผื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะอยากเห็นผมสร้างสะพานข้ามเกาะนะครับซึ่งสะพานนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Golden Bridge นะครับขึ้นรูปเทียบให้กันละกันนะฮะคือมันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆ 100% แต่ว่าใช้ inspiration มาจาก The Golden Bridge กันละกันเราไม่มีทองมากพอฉะนั้นผมก็จะขอสถาปนาสะพานนี้ว่า The Iron Bridge กันละกัน <laughs> ไม่ใช่ Golden แต่เป็น Iron ฮะใช้เหล็กในการทำเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ไม้นะครับก็อย่าว่ากันนะครับเรา builder ทั้งหลายที่อยู่ในช่องแชท <laughs> ผมรู้ว่าพวกคุณดูคลิปของผมอยู่และคุณอาจกำลังจะกรี๊ดในสิ่งที่ผมกำลังสร้างอาจจะกรี๊ดและพูดในใจนะครับว่าพี่สร้างอะไรของพี่เนี่ยไม่เห็นสวยเลยก็เอาเถอะครับท่านผู้ชมครับผมอาจจะไม่ใช่นักสร้างหรือนัก builder ที่อุ๊ยแพลวอ๋อมีแล้ว skin นี้โอเคเราอาจจะไม่ใช่นัก builder ที่แข็งแกร่งที่สุดหรืออาจจะไม่ใช่นัก builder ที่ดีไซน์งานสวยที่สุดแต่อย่างน้อยผมก็มี skill ในการเอาตัวรอดสูงกันละกันนะนี่คือคลิปแรกของเวอร์ชัน 1.21.10 นะครับก็สวัสดีทักทาย Minecraft เวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับเป็นเวอร์ชันที่ต้องเรียกว่าต่อเนื่องมาตั้งแต่ The Copper Update ใช่ไหมตอนนี้รู้สึกว่า Copper ของเราที่ผมเตรียมเอาไว้จะเริ่มมีคุณค่าแล้วนะครับฉะนั้นผมขอลองเก็บหน่อยสินี่ไงมาแล้วครับสูตร craft ใหม่ไหนดูเซสูตร craft ใหม่ขอลองก่อนเลยปึ๊บปึ๊บนี่เฮ้ชุด copper กางเกง copper นะฮะอาวุธต่างๆเกี่ยวกับ copper นี่ไงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไว้ว่าผมจะจดเอาไว้ใน list นะครับว่าเดี๋ยวผมจะต้องทำอะไรกับ copper ในอนาคตนะครับสำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจโลกกันนะครับโดยการสำรวจครั้งนี้นะครับจะมีภารกิจอันดับหนึ่งเลยก็คือการไปหาStronghold นะครับเพื่อที่จะนำทางไปสู่การเปิดประตูมิติของ The End และก็นำไปสู่การสังหารมังกร Ender ในโอกาสต่อไปเพราะว่าตอนนี้เราก็ ต้องใช้คำว่าเราก็ full มามากพอสมควรแล้วนะครับที่เราจะสามารถสังหารมังกร Ender Dragon ได้โดยที่จะไม่ตายเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับย้ำนะครับว่าไม่ตายแม้แต่ครั้งเดียวนะครับนี่คือความตั้งใจที่ผมเนี่ย ยังไม่ยอมไป The End ตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าผมอยากจะแบบไป The End โดยที่แบบไม่มี death ไม่มีอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างคือแบบ take เดียวผ่านดังนั้นก็คิดว่าโอกาสนี้แหละครับมันมาถึงแล้วครับที่เราจะไปจัดการมังกร Ender กันนะครับเดี๋ยวขอเอาของสำคัญสำคัญที่ต้องใช้ในการสำรวจโลกก่อนนะโอเคของทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้วอาหาร1 stack น่าจะเพียงพอโอเคเราจะออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับเราจะขอเริ่มปาลูกแก้วจากตรงนี้แล้วกันนะครับปะ1 2 3ปึ้งนำทางข้า ออกไปทางนี้เหรอ เอาแตกลูกแก้วแตกเลยแตกแต่ลูกแรกมันเป็นสัญญาณที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับมันเพียงพอไหมลูกแก้ว Ender 17 ลูกไม่พอก็ต้องพอแล้ววะเอาไปออกเดินทางครับตรงนี้ก็จะเป็นเกาะที่ผมมาตัดไม้หลังไม้บ่อยๆนะครับจริงๆตรงนี้มันเคยเป็นป่านะครับแต่ว่าผมก็ถางหนักพอควรเลยแหละนะฮะทั้งทำสะพานทั้งทำ หลายสิ่งหลายอย่างดังนั้นป่าตรงนี้ก็อาจจะหายไปมากพอสมควรถ้าถามว่าผมจะปลูกต้นไม้กลับไหมก็คงจะไม่นะครับเพราะว่าเผื่อไว้ว่าในอนาคตเนี่ยนะฮะเราอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรดี ทำโรงงานหรือว่าทำร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องใช้พื้นที่เยอะๆดังนั้นก็การถางต้นไม้รอไว้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ <laughs> แต่ถ้ามันไม่เป็นไรจริงๆก็เดี๋ยวค่อยปลูกต้นไม้กลับนะฮะตรงนี้เอาเป็นเกาะอีกแล้วเหรอนี่ generate โลกใหม่มานี่คือมีแต่เกาะใช่ไหมอันนี้ Standard Survival หรือว่า Island Survival เนี่ย โอเคเราจะลองปาลูกแก้วลูกที่2นะครับไป นำทางข้าทีทางไหนวะโอ้ยังไปตรงนี้เหรอ ยังพุ่งไปเอ้าแตกอีกแล้ว เฮ้ยโถ่ลูกแก้วแตกเกรงว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไปลูกแก้วอาจจะไม่พอในการ เปิดประตู DN ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมานั่งเก็บอีกทีหนึ่งตอนนั่นนะหลังไมค์นะครับ อะไรอ่ะ โอ้เขาเรียกว่าอะไรนะจะว่าโบราณสถานใต้น้ำก็ใช่แปรรูปไม้แป๊บนึงนะผมขอเอาเขาเรียกว่าอะไรทำเรือขอทำเรือสักครู่หนึ่งนะฮะปั๊บปั๊บโอเคได้แล้วได้เรือแล้วนะฮะเดี๋ยวขอไปสำรวจโบราณสถานใต้น้ำสักนิดหนึ่งนะครับว่าตรงนู้นมันจะมีtreasure chest หรือเปล่าอาจจะไม่ใช่ treasure chest ที่ผมเคยเจอโอ้โหซากเรือใต้น้ำครับ shipwreck ครับแน่นอนว่า shipwreck ต้องมีกล่องอย่างแน่นอนครับแต่ตรงนี้จะมีกล่องไหมเดี๋ยวขอดูสักนิดหนึ่งฟับเข้าไป บุ๋ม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 ดูซิมีอะไรไหม มีกล่องมีกล่องโอ้โห เก็บมาเก็บมาเก็บมาเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้เอากล่องกลับไปด้วยมันต้องมีอันนั้นแน่เลย suspicious gravel โอ๊ยโอ๊ยใครง้างอะไรมาโอ๊ยโอ๊ยใครตีใครตีอุ้ยอุ้ยอยู่นี่เหรอ เอ้ยโอ้โหนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวการแล้วแกฉันจะฆ่าแกแกขโมยของของฉัน เรียบร้อยแต่ตอนนี้ครับเราจะมาสำรวจที่ shipwreck ของเรานี่ shipwreck อะไรเนี่ย shipwreck jungle เหรอแล้วรู้สึกว่าเรือนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ด้วยนะ เอาละครับมองอะไรไม่เห็นเลยครับ มองไม่เห็นเลยฮะ เอ้ยเนี่ยเจอกล่องแล้วโอ้โห suspicious stew ซุปปริศนาเอามาเลยแล้วกันตัวมืดมืดมืดมองไม่เห็น นี่อะไรเนี่ย ประตูเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมีแค่นี้เหรอเรือตั้งใหญ่จะมีแค่นี้เหรอไม่น่าใช่มั้ง แถวนี้ล่ะมันต้องมีกล่องอีกสิฉันสัมผัสได้ว่าต้องมีกล่อง เฮ้ยใช่ป่าวะใช่ป่าวะ ใช่หรือไม่คำตอบนั้นเฮ้ยใช่จริงด้วยโอ้โหบอกแล้วต้องมีกล่องนี่ไง สัตว์เลย shipwreck มีแค่กล่องเดียวไม่น่าจะใช่ครับต้องมีอย่างน้อยสัก2กล่องเป็นอย่างต่ำอะไรที่ไม่จำเป็นบ้างผมทิ้งเลยแล้วกันนะโอเคครับเสร็จสิ้นสำหรับเรือ shipwreck ครับและข้างล่างนี่อะไรวะนะ ruin portal เหรอเดี๋ยวขอลงไปดูแป๊บหนึ่งนะเจ้าใช่ ruin portal หรือไม่ จงเปิดเผยท่าแท้ของแกออกมาเดี๋ยวนี้ เอาไม่ใช่เว้ยเฮ้ย โอ้พระเจ้ากูเห็นนั่นไหมตัวสีเขียวเดินได้เพราะโครงกระดูกเดินได้ไม่ยุ่งดีกว่าครับไปดีกว่าหวัดดีไก่หวัดดีอุ้ยอุ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีชาวโลกเอามาด้วยเอามาด้วยที่บ้านไม่มีโอ้ no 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 ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นเย็นบอกว่าใจเย็นเย็นเอาวุธใจเย็นเย็นโอ้ ruin portal ruin portal ruin portal ครับเดี๋ยวเราไปที่ ruin portal สักนิดนึงครับไหนๆก็มาแล้ว เราไม่ได้เอา obsidian มานั่นไงว่าแล้วเชียว <laughs> เอามาแปะเรือไปเรียบร้อย let's go ครับเอ้ย creeper มันจองเกาะไอ้ ruin portal แล้วเดี๋ยว รู้เลยเดี๋ยวรู้เลยนี่ monster นี้มันโหดจริงๆเลยเว้ยเฮ้ย เรียบร้อยครับเอาละนี่คือ ruin portal ครับเปิดกล่องมาครับ lobstone ครับได้ lobstone มาเก็บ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 เห็นอย่างนี้แล้วไม่น่าพก flint and steel จากบ้านไปเลยน่าจะมาเอาจากเนี่ยไอ้พวก ruin portal อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เรามี flint and steel 3อันเนี่ยคือกลายเป็นว่ามันเปลืองพื้นที่ไป3ช่องนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมค่อยไปทิ้งตอนเดินทางต่อก็ได้เรามีเยอะครับ flint and steel ไม่ต้องห่วงครับแล้วเราก็เดินทางมาถึง biome taiga ยักษ์ครับเป็น biome ที่ผมก็เคยเจอมาแล้วครับเคยเจอมาแล้ว โอ้โห หน้าหมอไปสร้างมากตรงข้างบนนั้นมาก เฮ้ยสวยมากจริงๆท่านผู้ชมผมขออนุญาต cap สักครู่หนึ่งฮะเรียบร้อย cap แล้วครับโอเคเดี๋ยวจะเอาไปทำปก <laughs> เอาละเรากลับมาเปิดลูกแก้วของเรากันดีกว่าครับเราเดินมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเอาไป นำทางข้าที เจ้าลูกแก้วเอนเดอร์ ทางนี้เหรอเขาให้เราไปฝั่งนู้นครับโอเคงั้นก็จะวนไปฝั่งนู้นแต่ตะกี้เราเห็นแวบๆเหมือนขวามือจะเห็นนี่ไงเห็นนี่ต้น อาคาเชียนะครับเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บรายละเอียดตอนหลังไมค์แล้วกันนะครับตอนนี้ผมออกทะเลไป2รอบแล้วอ้าวกลับมา เดินทางกันต่อข้างนั้นจะเป็นอะไร เอ๊ะรู้สึกว่าข้างล่างนี่มันมีอะไรเนี่ย shipwreck แล้วเหรอ เจอ shipwreck อีกแล้วครับ ถ้าเราไม่แวะก็คงไม่ใช่เรานั่นไง โอ้โหมีแร่ขอบคุณฮะดอยสิครับรออะไรฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ โอ้โหถ่านเจอถ่านเจออะไรเฮ้ย อันนี้ bamboo เราเจอ bamboo ครับเสร็จแล้วครับเราไม่ต้องไปหา jungle แล้วเราได้ bamboo ครับเราได้ไม้ไผ่แล้วเราได้ไม้ไผ่ เอาละเก็บเลยเก็บเลยเราเจอโบราณสถานใต้น้ำ1 shipwreck 2 ruin portal 1เนาะทะเลอีกแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะผมขอ โยนลูกแก้วแป๊บนึงนะ นำทางข้าหน่อย ต้องไปทางไหนทางนี้เหรอ นี่คือต้องออกทะเลอีกแล้วเหรอพี่ลูกแก้วหล่นน้ำเมื่อลูกแก้วเดอร์นำทางเรามาแล้วก็จะทำตามเขานะไป let's go ครับ ออกทะเลอีกแล้วครับพี่น้องชาวไทย สวัสดีครับทุกคนเดินทางมาถึงแล้วครับเรียบร้อยเพื่อความรวดเร็วครับเวไมนิ่งปึ๊บจบครับเจ้าไปที่เรามาที่สวรรค์หน้ารู้สึกว่าเราจะมีโอกาสเจอ ตัวอะไรวะอามาริโลใช่ไหมตัวนิ่มถ้าเกิดเราเจอก็ถือว่าดีมากเอ๊ะ นั่นอะไรอ๋อหมูเหรอผมเพิ่งว่า Minecraft เขาเพิ่ม skin หมูกับวัวเข้ามาเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยแมงกรูฟนี่ว่า เอาเลยเว้ยเฮ้ยเจอไม้แดงไม้ส้มอยู่ด้วยกันเดี๋ยวตัดยังไงวะเนี่ย เราจะตัดไอ้ต้นโกงกลางยังไงวะเนี่ยโอ้ย skeleton skeleton บุก skeleton บุกแกมาทำไมในบ้านของฉันบ้านของแกเนี่ยที่นี่คือบ้านของแกหรอกเหรอขอโทษด้วยฉันโอ้ โอ้โหเวไมนิ่ง เขาทำหน้าที่ให้เราแล้วเดี๋ยวผมจะขุดเจ้ามัดของเรานะครับหรือว่าโคลนเนาะ กลับไปด้วยนะครับรู้สึกว่าโคลนเนี่ยมันจะทำฟาร์มได้ใช่ไหมงั้นก็ดีเลยจะได้ใช้ในอนาคตครับก็ โอ๊ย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 ทำไมติดพิษโอ๊ยทำไมติดพิษเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น What the heck นี่ skeleton ของแมงกรูฟเหรอพระเจ้า skin โหดมากคุณเอ๋ย skin โหดไม่พอมันยังยิงธนูพิษไม้ผมด้วย โอ้ยเจ็บเลยยิงเจ็บเลย โอเคครับเราได้โคลนมามากพอสมควรแล้วเราจะเดินทางกันต่อนะครับเราจะลองปาลูกแก้วกันดูซิว่าจะพาไปทางไหนครับปื้อ เฮ้ยเฮ้ยทางนี้เหรอเหมือนจะย้อนปะเหมือนทำท่าว่าจะย้อนกลับมาว่ะแถวแถวนี้อย่างนั้นเหรอเป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่แถวๆนี้ครับเดี๋ยวผมขอลองไปรอบครับมา1 2 3เฮ้ยยังไปฝั่งนู้นเว้ยยังไปอยู่ ยังไปอยู่ drop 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 โอเคได้ละอาจจะใกล้แล้วโอ้ย creeper เยอะมากเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ที่นี่เป็นดินแดน creeper โอ้ระเบิดไม่ทันที่เป็นดินแดน creeper หรือยังไงเนี่ย โอ้ creeper อีกแล้ว creeper อีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาสิ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา โอ๊ยโอ๊ยโอ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีไม่ทันระเบิดอีกแล้วคุณเอ้ยต้นไม้เป็นรอยเลยเอาเคลียร์ให้เอาละเราลองไปสักรอบหนึ่งครับมา เอามาทางนี้ว่ะ แถวนี้เหรอ เอาแตกโถยแตกแถวนี้ก็เป็นไปได้ครับอ่ะเราลองเดินดูฝั่งนี้สิ ตรงนี้เหรอ อ่ะลองดูนะ เฮ้ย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 โอเคชัดเลยชัดเลยครับชัดเลยแถวนี้แน่นอนครับการันตีได้ 100% ครับต้องอยู่ใต้นี้แหละ ข้างใต้นี้แหละครับมาเจาะเลยผมขุดลงมาเป็นแบบ 2x2 นะครับจะได้ง่ายในการเดินทางขึ้นขึ้นลงลงเนาะเอาละครับความจริงใกล้เดินทางมาถึงแล้วครับอีกไม่นานเราจะเจอกับ Stronghold อย่างแน่นอนลูกแกนเดินได้นำทางเราแล้ว Stronghold อยู่ข้างใต้นี้ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานอยู่ข้างล่างนี้มันกำลังเรียกร้องให้ผมนั้น ได้ไปเปิดประตูของ The End แล้วก็ทำการสังหารมังกร Ender Dragon อีกไม่นานเกินรอฉันผู้นี้แหละ ที่จะไปปราบมังกร Ender <laughs> อะไรวะเนี่ยเราจู่ๆก็เหมือนไบโพล่าเข้า เพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งครับผมขอลองเช็คอีกรอบหนึ่ง อ้าวเฮ้ยไปไหนแล้วฮัลโหลลูกแก้ว Ender ฮัลโหลอ้าวหายเลยหายจริงด้วยกำไม่น่าปาเลย <laughs> ไม่น่าปาเลยโถเอ้ยไม่เป็นไรงั้นเราก็เจาะเอาแล้วกันครับนี่คือจุดของ Amethyst Geode นะครับฝั่งซ้ายของเราขุดเจอ Amethyst Geode ฝั่งขวาเนี่ยเมื่อกี้ผมลองขุดแล้วผมปรากฏว่ามันเป็นบ่อน้ำบาดาลเหมือนกันฉะนั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทำประตู portal แล้วกันอะเพราะผมเชื่อว่าเนี่ยถ้าเอ้ยน้ำอีกแล้วโถ่ถ้าเราขุดเขาเรียกว่าไงขุดเจาะลงไปข้างล่างอีกไม่กี่บล็อกก็คงจะเจอ Stronghold แล้วฉะนั้นผมก็ทำประตูตรงนี้เลยก็แล้วกันเอ้ยจะโถ่น้ำ น้ำโอเค Flint and Steel เรียบร้อยเอาละฮะขอลองไปดูซิว่าด้านนอกตรงนี้ ประตู The End เอ้ยไม่ใช่ The End สิประตู Nether นี้จะ เป็นอย่างไร มาโอ้โทษ ออกมาเป็นโอ้โห โอ้ พี่เอาอีกแล้วทำไมจุดที่เราเกิดการวาร์ปมานี่มันช่างน่ากลัวยิ่งนัก Basalt Delta อีกแล้วเหรอ จำได้ว่าประตู portal หลักที่ผมวาร์ปมา Nether ก็บาซอลเหมือนกันนะโอ้พี่นี่อึ้งเลย ไม่คิดไม่ฝันว่าจะยังคงวนเวียนอยู่ที่ Basalt Delta อีกครั้งหนึ่งเป็นดินแดนที่ผมเกลียดมากๆเป็นอันดับต้นๆเลย ขอเราดูดิโอ้โหนี่ แล้วมันจะมายังไงเนี่ยฮัลโหลอ๋อเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เราเคยมาแล้วเหรอ เฮ้ยเราเคยต่อทางมาแล้วเหรอ ข้างบนนี้มันทางอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่ผมต้องทำทางลงมาข้างล่างเพื่อที่จะ มาที่ประตูเอ้ยเกือบตกขอดูชัดๆหน่อยสิ cobblestone แบบเต็มบล็อก แสดงว่ามีความเป็นไปได้สูงครับว่าไอ้ทางที่ผมต่อจากข้างบนนั่นน่ะอาจจะอยู่ไกลจาก home center มากๆนะครับโอเค ในเมื่อเรารู้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงผมขอกลับไปโอเวอร์โว้เอามา เกือบไปแล้ว ได้ยินเสียง monster ด้วยครับ แสดงว่าใกล้แล้วล่ะครับ แถวนี้แหละ ใกล้ความจริงแล้วเอ้ยนี่ไงนี่ไงเจอแล้วโอ้โห ขุดตั้งนานในสุดก็เจอแล้วครับเราเจอแล้วแต่ว่าเราจะขุดยังไงให้มัน ขอดูทางดิโอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอขุดตรงไปนิดนึงแล้วก็อ้อมลงมานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะรู้สึกว่ามันจะเป็นกำแพงโอ้กำแพงแค่นี้เหรอ โอเคถ้าเป็นกำแพงแค่นี้งั้นผมก็เจาะลงเลยแล้วกันอะเจอแล้วครับ เจอแล้วไอสปายเอาแล้วครับใกล้ความเฮ้ยตกใจไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยโถยลงไปแล้วนะไปเลยนะ ไปเลยนะ silverfish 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 เหรอฮะ silverfish เหรอเดี๋ยวขอทำให้พื้นที่นี้เป็นที่ที่ปลอดภัยก่อนสักครู่หนึ่งนะ ประตูเหล็กไม่ต้องเจาะเลย เจาะเลย เจาะประตูโอเค ปลอดภัยเคลียร์ครับ 100% งั้นเราก็เดี๋ยวต่อทางลงมาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแป๊บนึงนะ โอเค เรียบร้อย ขอเบิกกล่อง chest สักนิดนึงเบิกเขาให้ เป็นกล่อง chest ที่ชั่วคราวนะครับ เราจะฝากไอ้พวกบล็อกเนี่ยที่เราขุดมาเนี่ย ไฟแป๊บหนึ่ง cobblestone เก็บไปนี่เก็บไป อันนี้เก็บไปนี่เก็บเอ้ย shovel ออกมา ฝากเรียบร้อย เอาละถึงเวลาในการสำรวจครับ ขอทำ torch เพิ่มนิดนึงนะ ปั๊บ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  ฮัลโหล everybody เจาะประตูแล้วกันเพื่อความรวดเร็ว อุ๊ยกล่อง อู้ ender pearl แถมขอบคุณครับได้ ender pearl เพิ่มได้ ender pearl เพิ่ม สวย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  อันนี้ล่ะ อันนี้ตันอันนี้ตันใช่ไหมงั้นผมขอดอยกล่องเลย เราเจาะประตูเหล็กเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องแบบ มานั่งกดเปิดประตู เอ้ยเจ้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้พี่ สะดุ้งเฮือกเลย มาทำอะไร โอ้โหเอ้ยจะโอ้โหจะ เอ้ย เอ้ยว่าเอ้ย ระเบิดจนได้ เปิดมาไม่กี่ที creeper ทักทายเลย แม่จริง ๆ เลยเว้ยเฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย ทางมีทางต่อวะหรือเปล่า มีทางต่อไหม หรือว่าไม่อ้าวไม่มีเว้ยเฮ้ย ได้ประตูเหล็กฟรีเยอะนะเนี่ย <laughs> พอมานั่งเจาะประตูเหล็กทุกอันแล้วรู้สึกว่าเหมือนได้ประตูเหล็กฟรีมาแบบจำนวนมาก เอ้ยเอ้ยเจอแล้ว โอ้โห ในที่สุดครับ เป้าหมายของเราสำเร็จแล้วฮะ เจอประตู The End แล้วฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ไม่มีสักลูกเลย โหดร้ายมาก โอ้โหทำไมมันลงไปเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ย โอ้โอ้นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันห้องหนังสือเหรอ อ๋อ นี่คือห้องหนังสือ ห้องหนังสือทำไมต้องเนอร์ไม่เข้าใจ เปิดมาได้อะไร ได้ sharpness 3กับ knockback แล้วก็ armor trim โอเค เจาะมา กล่องตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ ผมคงจะปล่อยเอาไว้ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วถ้ามีโอกาสแล้วเกิดผมว่าง หรือว่าแบบรู้สึกอยากจะเคลียร์ของก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีกทีนึงก็แล้วกัน เพราะตอนนี้เราเจอประตู The End แล้ว ทีนี้เราก็แค่ไปเปิดประตู The End ของเรากันดีกว่า เอ้าเฮ้ยทางอะไรวะเนี่ย ฮะ จู่ๆก็จำทางไม่ได้ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ไม่คุ้นชิน Wait what โอ๊ย นี่ผมหลงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย นี่มันทางใหม่หมดเลยนี่ว่ากำแล้ว มีของมีทองด้วย ชัดเลยครับคุณผู้ชมครับ ชัดเลย อ้าว what มันเป็นห้อง spawner ที่ทับ stronghold ฮะ เดี๋ยว มันแอบ curse นิดนึงนะ คือมันเป็นห้อง spawner แต่ว่าโดน stronghold ทับ suffocate ซ้อนกันอยู่ แล้วทำให้กรง spawner ไม่เกิด แล้วกล่องอันนึงอาจหายไปด้วย เหลือจะเชื่อ คือมันจะได้ซ้อนกันแล้วมันทำให้ item บางอย่างหายไปครับ โถเอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหนึ่ง เอ้ย เอ้าผม <laughs> โถเอ้ย ผมปาลูกแก้ว Ender ไปแล้ว เฮ้ย คุณว่าอยู่แถวนี้ รู้สึกมีความคุ้นๆเฮ้ยนั่นไงโอ้โหเจอแล้วโอ้โห โอ้โห ผมคงต้องทำประตู portal อีกห้องหนึ่งอ่ะคือต้องทำอ่ะจริงๆฮะเดี๋ยวผมย้ายก่อนเลยย้ายสำมะโนครัวฝั่งเนี้ย เปิดทางเอาไว้สำหรับเนี่ยฮะเตรียมเอาไว้ประตู portal ของ Nether นะฮะ เอาหาเรื่อง ออกมาอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยหลบไปสิเอาละเดี๋ยวเราจะปิดท้ายด้วยการแปะลูกแก้ว Ender ทั้ง11ลูกนะครับจริงๆมันต้องเป็น12แต่ว่าเผลอคลิกขวาแล้วลูกแก้วมันก็ <coughs> ขอไปฮะลูกแก้วมันก็นั่นแหละฮะปลิวไปแล้ว นั่นแหละเอ้ยเซ็งเลย เนี่ยฮะขาด1ลูก จะปวดใจมากไม่น่าคลิกขวาเลยอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะกลับมาใน part ต่อไปกันแล้วกันนะครับ งั้นเราก็จะไปกันที่ Nether ของเราแล้วเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าครับเดี๋ยวผมขอใช้บริการประตู Nether ด้านบนก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวประตู Nether ที่จะเป็น The End แล้วก็ประตูของ ชื่ออะไรนะ Amethyst เดี๋ยวผมค่อยทำอีกทีนึงตอนนี้ผมขอกลับบ้านได้ก่อนค่อนข้างรู้สึกว่าทางที่เรา warp มานั้นอันตรายเหลือเกินเนี่ยฮะอันตรายมาก อีกแค่นิดเดียว แล้วก็จะถึงแล้ว นี่ครับ ถึงแล้วครับโอ้โหในที่สุดครับไหนดูซิมันคืออ้าว แค่นี้เองเหรอ ไอเราก็นึกว่าโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหมันยิงมาแล้วโอเคเดี๋ยวผมค่อยมาบูรณะทางตรงนี้ใหม่พอดีว่าช่วงนี้ผมมีหลายโปรเจกต์ในการบูรณะเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ขอโทษบูรณะแบบนี้แหละนะครับใน Minecraft Speedrun นะครับหนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยครับ Home Center ใน Nether นั่นเองนะฮะอ๋อแล้วก็นี่คือหมาตัวใหม่ที่ผมได้มาใน biome taiga ที่เป็นต้นไม้สูงๆนะครับซึ่งผมก็ได้ tame น้องเรียบร้อยแล้วก็ผสมพันธุ์ตอนนี้ก็จะมีที่ Neo World 1ตัวแล้วก็ที่ Nether อีก1ตัวนะครับถามว่าผมจะเก็บให้ครบทั้งหมดเลยไหมคำตอบคือใช่นะครับผมจะสะสมหมาให้ครบทุกๆชนิดตาม achievement นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมโยนไอเทมพวกนี้ <coughs> เข้าไปในพวกเนี่ยขนส่งสักนิดนึงก็แล้วกันจะได้แบบให้ไอ้เจ้าขนส่งเนี่ยมาอยู่ฝั่งนู้นแทนนะครับ ไปแล้วก็วิ่งแข่ง <laughs> เป็นแบบเป็นระบบง่ายๆแบบอัตโนมือนะครับก็คือ ทุกอย่างผ่านมือหมดนี่ฮะปึ๊บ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 เดี๋ยวผมค่อยมานั่งเคลียร์พวกไอเทมแบบเขาเรียกว่า ไม่ใช่ recatalog สิ recategory ก็คือจัดเรียงหมวดหมู่ใหม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ไอเทมเราเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็มีไอเทมหลายอย่างที่เราแบบ ก็ถึงเวลาแล้วเราต้องแบบสังคายนากันซะนิดนึงสุดท้ายละเหลือแค่ถุงพวกนี้ใช่ไหมอ่ะงั้นก็เดี๋ยวค่อยมานั่งเคลียร์หลังไมค์แล้วกันนะครับเดี๋ยว part ต่อไปท่านผู้ชมครับผมบอกไว้เลยว่าจะเป็น part ที่คล้ายๆกับ Time Lapse ซะนิดนึงนะฮะเราจะ เริ่มต้นการทำไม่ใช่เริ่มต้นสิต้องใช้คำว่า จบโปรเจกต์ของการทำ สะพาน The Iron Bridge ของเรานะครับให้มันเสร็จไปใน part ต่อไปนั่นเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยว part ถัดๆไปก็จะไปหา Netherite ครับแล้วก็หลังจากที่เราหาพวก Netherite เสร็จแล้วแน่นอนครับภารกิจต่อไปและเป็น main ภารกิจของ Minecraft ด้วยนั่นก็คือการจัดการมังกร Ender Dragon นั่นเองนะครับ โอเคท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ Standard Survival หรือ minecraft เอาชีวิตรอดในเวอร์ชัน 1.21.10 นั่นเองนะครับ part ต่อไปก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันต่อเลยแล้วกันนะครับทั้งหมดนี้คือคลิปของเราในวันนี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ